เจ้าของร้านเรนูพาณิชย์
มาดูนักมวยรุ่นจิ๋วนะคะน้ำหนัก
บ้านถนนนอกนี่แหละครับ
สิบห้ากิโลกรัม
โอ้นะครับ
กำลัง
อัดฉีดมวยหลายคู่เลยนะครับ
ไหว้ครูค่ะ
ขอให้ติดตามนะครับ
ครับ
ทุกยอดนะครับ
นะครับ
ขอให้ลูกค้าเยอะๆ
ขอให้ชกสนุกครับเสียธรรมนูญอัดฉีดครับทุกคู่ครับนะครับ
ขอให้ ลูกค้าเยอะๆครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ
เจ้าของร้านเรนูพาณิชย์นะครับ โอ้ฝ่ายแดงนี่ อยากชกเต็มทีเลยว่างั้นมา
ใจเอามากเลย
เอาเลยครับ
เรียนก็
อ้าว
รุ่นเล็กๆนะครับแต่ฟ้าลิขิตครับ
โอ้
เอาสิบห้ากิโลนะครับนี่นะครับ ห้ากิโลครับดูแล้วเอาเลยลูกเออเออ เอาเลยลูก เออ เออ
น่ารักน่าชังนะ
เออ
เอ้า ไร้เดียงสา
เออเออ
ออกอาวุธแบบไร้เดียงสา
เอา
เอ้า
ยิงยิงยิงเลยนะครับ
เอาเลย
เตะเข้าวออมรินทร์นะครับอ่านี่ครับเตะปุ้มปุ้ยวออมรินทร์น้ำเงินน้ำเพชรเกิดฟ้าลิขิตนะครับ เออ เอาไปเอาไปลูกเออเออ โอ้ยเป็นความ งดงามของจริงๆนะครับหายากครับมวยไทยครับรุ่นนี้นะครับ อ่าไวทั้งคู่ครับ เออ เอาน้องเพชรเดินน้องเพชรเดินมา ปุ้ยถอยน้องเพชรเดินเออ คู่ต่อไปครับเจ้าเสือใหญ่กับ
หมดยกแล้วค่ะ
เจ้าหนุ่มนะครับ
แต่ฝ่ายเดินน่าจะเป็นลูกสาวของเจ้าอรุณนะครับ
แน่นอนเหรอวะ
เจ้าฟุกน้อยไปเชียร์ด้วยนะ ค่าตัวหลายแสน
หอยพี่แจ๋ว
นี่ฮะ
แจ๋วนี่ไอ้
ต้นลำดับครับ ค่ายมวยเกียรติฟ้าลิขิตค่ายมวยสารพี
อยู่ว่าสารพี
นักมวยน้ำหนัก สิบห้ากิโลค่ะจิ๋ว
ส่วนฝ่ายแดงครับนี่ฮะวออมรินทร์ครับนี่สิบต้นกุหลวงพ่อฮะจากวัดอมรินทร์ครับ
จิ๋วมากเลย
นะครับ ของคุณพี่ โอ้นะครับสิทธิ์คนตั้ง
อ่ายกที่สองนะคะเริ่มแล้วค่ะ
พระภาวรกพระภาวรกเสียอยู่บ้านสวายจิกน้อย ครับ เอา
อ่ายกที่สองค่ะ ยกที่สอง
ฝ่ายแดงจากสุรินทร์ครับฝ่ายแดงบุรีรัมย์เรานี่แหละเอ้า
เออเอาเตะปุ๊บปุ้ยเอาไปเอา หนีไปเลยหนีไปเลยลูกเออ เต็มที่ทั้งคู่ เออเอาจับกันแค่เที่ยวเอา เอาปุ๊บปุ้ยโดนนวดใส่เอาตี โอเคน้ำเงิน เออเอา โอ้ เป็นความน่ารักและเดียงสาของทั้งคู่นะครับ โอ้ยเหวี่ยงลงรอบเชียร์โอเคโอ้คุณไม่กระโดดมาใส่อีกแล้ว อยู่ตรงมาหน้าไอ้ยา คุณไม่เดินเลยนะ โอเค ลองดูกันโอ้โห
โอ้
แข่งขันโลครับนี่
เอาเลย
เดิน
เอาเลย
เออ
เอาเลยโอ้ย
ที่ผมแพ้คู่นี้ที่สอง
นี่นะ
โอ้ย อนุบาลนะครับ
รอดูนะคะว่า ฝ่ายไหนชนะ สองหรือสาม
คือเรื่องนวดนวดนวดให้เลี้ยงเออคุณยาย
โอ้ใบยก สามยกเลยนะ
หาก่อน
โอ้
เออ
นี่ครับ
เป็นความน่ารักและเดียงสาของทั้งคู่นะครับ
สามยกค่ะ สิบ นักมวยรุ่นสิบห้ากิโลค่ะ
นี่ครับชบาแก้วสอเกียรติกันชัยครับนี่ก็เริ่มต้นจากจุดนี้เลยครับ ชกตั้งแต่ตัวเล็กขนาดนี้ฮะ
ที่แล้วก็
ชบาแก้ว
ที่แล้วก็เพชรน้องทีม
ใช่เพชรน้อง
เกียรติเกียรติศักดิ์สิทธิ์
เกียรติศักดิ์สิทธิ์ฮะ
ใจสู้ทั้งสองคนเลยค่ะ
เป็นที่นักมวยคู่วัยครู
ตัววันนี้
สู้
ไว้ที่สุด
ก็ไปชกวันลุมพินีครับ
มาก เอาแล
ค่าตัวเป็นแสน้ครับพี่น้องครับ
ว
ในอดีตมาครับ
นี่ครับชบาแก้วสอเกียรติกันชัยครับเริ่มต้นจากตรงนี้แหละแบบนี้นะฮะ
บาแก้วสอกันใจ
นี่ครับ
อ่ายกสุดท้าย โอ้
โอ้ตอนนี้ไม่พูดเลย
เออกายเวีย
ตอนนี้ก็นักมวยจังหวัดค่าย ผู้ที่กำลังออกจากกิ้ว เอายกสุดท้ายนะครับโอ้
เอ
ผู้
อ
เตะ คู่นี้จะต้องมีกินแน่นอนนะครับคู่นี้โอ้
เออ
สับได้ยังเกี่ยวเลย โอ้ถูกคู่จริงเอ้า โอ้ คู่นี้มีผลได้ยังยังไงครับเอาไปแก้มือได้นะครับนี่สองคู่นี้
โอ้โห
มีผลไปแล้วครับคู่นี้เอาไปแก้มือกันได้นะครับ เห็นกันเต็มเลยนะครับ เออตัวเมียตัวปุ้ย เออ ตัวเมีย ลงออกโอ้ยยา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 
ยันตุ๊กยันตุ๊ก
โอ้ยโดนไทยแล้วโดนไทยโอ้โดนที เอาละครับแล้วนะ โอ้ ลูกไก่ชนนี่ หมดยกที่สามยกสุดท้าย
ปรบมือเลยนะครับพี่น้องครับปรบมือให้กำลังใจครับ
ยกสุดท้ายค่ะ รอดูนะคะ
นี่ครับ
โอ้ย
ท่านผู้ใหญ่อยู่ไม่ได้ครับอัดฉีดครับมีรางวัลพิเศษให้ครับ ท่านผู้ใหญ่เจ้าของพื้นที่ครับผู้ใหญ่สุธาโกติรัม
เอาเลย
พี่น้องครับปรบมือดังๆให้ผู้ใหญ่สุธาด้วยครับ
เย้
ตามด้วยเสียมนูนครับเสียธรรมนูญโกติรัมครับโอ้รถเยอะเลยครับคู่นี้
สีน้ำเงินชนะนะคะสีน้ำเงินชนะค่ะ
นี่ฮะเสียธรรมนูญโกติรัมอีกครับรับเลย
ยอดค่ะ